ครับ วันนี้พามาชมอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถลูกค้า อ่าเอามาทำนะครับ เดิมทีผมลืมถ่ายรูปไว้นะครับ เดิมทีคันนี้ลูกค้าใส่เป็นชุด ชุดเอ่อชุดเปลือกของ วิบากมานะครับ แต่ลูกค้าอยากให้ทำเป็นทรงอ่า บังลมอ่าแต่ก็ไม่ได้บังลมขนาดโช้คคู่นะครับ ก็ยังเป็นโช้คเดี่ยวอยู่เนาะ ก็ทำ เป็นด้านหน้านะครับ เป็นของ ร้อยยี่สิบห้าไอไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ตัวนี้ก็ได้ทำการแปลงแกนคอ สร้างนะครับ แบบใช้แฮนด์เดิมเวฟได้แบบนี้นะครับอ่า ชุดหน้าลูกค้ามีมาเองนะครับคันนี้เป็น วี อาร์ นะครับ ผมก็เปลี่ยนซีล ต่อช่วงยุบให้ใหม่นะครับอ่า แล้วก็ชุดดุมหน้าหลังนี่ใช้ของเดิมนะครับทำสีใหม่นะครับ ขนาดล้อหน้าเป็น สิบเก้า นะครับ ขอบล้อเป็นของ S ตองนะครับ มอเตอร์คอร์สนะครับ ตัวนี้ อ่า ข้างหลังก็เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ อาร์มหลังเป็นของโซนิกนะครับ ยาวกว่าเดิม สาม นิ้วนะครับ เป็น อาร์มสร้างนะครับ ตรงรุ่นนะครับตัวนี้อ่า พักเท้าก็เป็นของเดิมนะครับ แต่ตัวเหยียบจะทำหูใส่ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ พับได้นะครับ แล้วก็มีเครื่องนี้ก็ได้ทำการยิงทรายเก็บใหม่นะครับทำสีฝาครอบใหม่ แล้วก็น็อตนะครับ ทุกทุกจุดเลยนะครับ อาจจะไม่ใช่น็อตเลสนะครับ แต่ก็เป็นน็อตใหม่นะครับ ไล่ให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับอ่า เนี่ยครับพวกรายละเอียดน็อตนะครับ จะไม่มีน็อตเก่าไปให้เห็นเลยนะครับ ตรงไหนที่ใส่ใหม่ได้ผมใส่ใหม่นะครับ เครื่องก็สะอาดแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ส่วนท่อเนี่ย ลูกค้าใช้เป็นท่อใบใบเดิมนะครับ ใช้เป็นใบเดิมก็คือใบที่เขาติดมานะครับ เป็นท่อจ้อยเรซซิ่งนะครับ เป็นท่อซ้ายแบบนี้นะครับ อ่า ท่อไม่ได้ไม่ได้ซื้อกับผมนะครับ ท่อก็ลูกค้า บอกใส่ใบเดิม อ่าโอเค จัดไป ดามโครงก็ไม่มีอะไรบ้างครับ กระดามโครงปกติเนาะตัวนี้ แล้วก็ อ่าด้านท้ายเนี่ยคันนี้มันจะตัด จะตัดจะตัดโครงมานะครับ อันนี้ผมซื้อโครงมือสองอีกหนึ่งโครงนะครับ เพื่อจะมาตัดใส่นะครับ นี่จะเห็นรอย จะเห็นรอยเชื่อมนะครับ นี่ครับ จะเห็นรอยเชื่อมอยู่นะครับ นี่ครับ รอยเชื่อมยาวลงไปอย่างเงี้ยครับ อ่า อันนี้คือผมตัดเอาช่วงท้าย ชุดเนี้ยนะครับ เนี่ยครึ่งเนี้ยครับมาใส่ใหม่นะครับ เพื่อให้ได้ใส่ท้ายได้แล้วก็ใส่ถังน้ำมันได้นะครับ ถังน้ำมันก็ ซื้อมือสองใส่ให้ลูกค้านะครับ เพราะเดิมทีจะไม่มีมา อ่าส่วนเบาะก็เป็นเบาะเดิมนะครับ ปาดทรงทางร้านปาดเองนะครับ ผมทำเองเนี่ยเบาะแต่แต่หนังหรือผ้าเนี่ยผมซื้อมานะครับ ครับผมก็ ไม่มีอะไรมากรายละเอียดนะครับ แต่ก็เก็บให้แบบเรียบๆนะครับ